สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปุ๋ยมีเมนูอะไรมานำเสนอคะอ๋อปุ๋ยมีวิธีการทำแจ่วบองค่ะ หรือว่าปลาร้าบองนี่เองนะคะ วิธีทำก็ง่ายง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาสมุนไพรทุกอย่างนะคะ มาคั่วให้มีกลิ่นหอม ให้สมุนไพรทุกอย่างมันสุกนะคะ ถามว่าสูตรของปุ๋ยมีอะไรบ้าง ปุ๋ยจะบอกตอนนี้แหละค่ะ ปุ๋ยใช้กระเทียมหัวใหญ่นะคะ1หัว แล้วก็ใช้หอมหัวใหญ่1หัวเหมือนกันค่ะ จริงๆแล้วใช้หอมแดงนะคะ แต่ว่าปุ๋ยไม่มีนะคะ ปุ๋ยก็เลยใช้หอมหัวใหญ่แทนสีขาวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ ตะไคร้ปุ๋ยใช้ทั้งหมด5ต้นนะคะ ก็เอามาหั่นฝอย ใบมะกรูดปุ๋ยก็ใช้ประมาณ10ใบค่ะ เอามาหั่นฝอยเช่นกันค่ะ ส่วนที่เห็นแดงๆเนี่ยคือพริกนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่พริกเอามาคั่วด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า เราเวลาเราปรุงรสเนี่ย เราทำแจ่วบองเนี่ยเราใช้พริกป่นนะคะ แต่นี่ปุ๋ยเสียดายเฉยๆนี่แหละ เมื่อวานปุ๋ยเอา พริกแล้วเอาเมล็ดข้างในไปทำพันธุ์ไว้ปลูก ก็เลยเอามาคั่วรวมกันเฉยๆจริงๆแล้วก็ต้องใส่ข่าด้วยนะคะ แต่ว่าปุ๋ยไม่มีข่านะคะ ปุ๋ยเลยไม่ได้ใส่นะคะ เพื่อนๆคนไหนมีก็เอาข่า หั่นฝอยเอามาคั่วด้วยนะคะ แต่นี่ปุ๋ยไม่มีปุ๋ยก็จะใช้พริกแกงแดงแทนนะคะ จริงๆแล้วถ้า อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็เอาทุกอย่างไปเผาค่ะ มันจะได้กลิ่นหอมแต่นี้ เราอยู่ในตัวเมืองเราก็ทำแบบนี้แล้วค่ะ สะดวกง่ายดี หั่นแล้วก็เอามาคั่วเอาค่ะกับกระทะ ก็คั่วจนกว่าส่วนผสมของเราจะสุกดีนี่แหละค่ะ การคั่วก็เพื่อให้ เครื่องปรุงมันหอม ระหว่างที่เราคั่วเนี่ย เราก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อ ไม่ให้มันฉุนมาก เดี๋ยวเราจะจามเอาค่ะ พอส่วนผสมเราได้ที่แล้วเราก็เอาไปโขลกนะคะ เอาไปตำกับครกหรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นนะคะ ปุ๋ยไม่มีครก เดี๋ยวปุ๋ยก็จะเอาไปปั่น เดี๋ยวมาดูตอนที่เราผสมกับปลาร้ากันค่ะ ที่เราเอาสมุนไพรที่เราคั่วสุกแล้วนะคะ เอาไปปั่นนะคะ นี่นะคะ ปุ๋ยเอาใช้เครื่องแบบนี้นะคะ ปั่น หรือใครมีแบบมือก็ใช้แบบมือนะคะ ปั่นจนเขาละเอียดแล้วทีนี้เราก็มาผสมกันนะคะ มะขามเปียกของปุ๋ยเป็นแบบนี้นะคะ ปุ๋ยใช้ไป2ช้อนชานะคะ แต่ถ้าใครมีแบบแห้งนะคะ แบบนั้นจะดีกว่านะคะ แล้วก็พริกผง แบบนี้นะคะ ปุ๋ยชอบเผ็ดมาก ปุ๋ยก็ใช้ทั้งหมด4ช้อนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ปุ๋ยใส่ไปแล้วนะคะพริก ส่วนผงชูรสก็ ใส่ไป ช้อนหนึ่งเหมือนกันค่ะ พริกแกงแดง ปุ๋ยก็ใส่ไป1ช้อน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครมีครกนะคะ แนะนำให้เอาตำนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างจะได้เข้ากันดีนะคะ อันนี้คือทำแบบดิบนะคะ จะเก็บได้นานค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ เนี่ยค่ะ ปลาร้าแจ่วบองเราก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ง่ายๆ มีใครหิวไหมคะ อยู่ที่ไหนเราก็ทำกินได้นะคะ ถ้าเราทำเป็น ก็ดูก็เอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะ อันนี้ปลาร้าปุ๋ยทำเองนะคะ ปุ๋ยก็หมักไว้ประมาณ6เดือนแล้วนะคะอันเนี้ยหมักตั้งแต่มาถึงเลย ปลาร้าถ้าเก็บไว้สัก1ปีนี่จะอร่อยมาก สูตรเร่งด่วนก็6เดือนก็กินได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยไหม เดี๋ยวชิมรสดูหน่อย วิธีทำก็แบบนี้แหละค่ะ อันนี้สูตรแรก เดี๋ยวสูตรสอง ปุ๋ยจะใส่ปลาแห้งด้วย เดี๋ยวรอให้อากาศมันร้อนก่อน ค่อยซื้อปลามาตาก แล้วทีเนี้ย เราก็เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ โรยไป มีแต่สมุนไพรเท่านั้นค่ะ โอเค ปุ๋ยก็ขอจบคลิปการทำปลาร้าเพียงเท่านี้นะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ แนะนำคอมเมนต์ได้ค่ะ ยินดีเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ